ทีแรกนะปลูกอ้อย
ครับอ๋อตอนแรกปลูกอ้อย
อ้อยไม่เกิด
อ้อยไม่เกิด
ปลูกข้าวโพด
ครับ
ข้าวโพดก็ไม่เกิด
ไม่เกิด
แต่ชักร่องปลูกมันเลย
โอ้ครับ
เนี่ยเอามันเนี่ย
อยู่เลย
ถึงอยู่ได้เนี่ยมัน
ครับเจ้าของไม่เคยดู
เจ้าของไม่ดูเลยไม่ไม่ได้มาดูมีคนอื่นเขาดู
ผ่านไปผ่านมาก็ลงมาคุยหมดผมก็ได้
เออลงมามาคุยดูแล้วก็ไปพูดให้ฟังบอกโอ้หัวใหญ่จังวะ
เขาเขา เห็นอะไรทำไมถึงลงมาดูเพราะอะไรฮะ
ก็ไม่รู้ยังไงก็เห็นต้นมันดีหรือว่ายังไงผม
เห็นต้นมันสมบูรณ์
ครับ
ก็อยากดูหัว
อยาก
มาคุยดูหัวแล้วเขาพูดว่าไงบ้างพี่
เขาพูดว่าโอ้หัวดีจังเลยหัวดีจังว่าแล้วก็หลานที่มันถ่ายให้ดูอ่ะ
ครับ ครับอ๋อหลานมาแอบดูเหมือนกัน
หลานมันมาเก็บแฮมันจ้างมาเก็บสายสายน้ำหยดเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันถ่ายไปมันควัดเป็นแถวเลย ถ่ายไปให้ดูบอก อะไรครับเขารักมันเนอะบอถ่ายให้ดู
ครับ
ถ่ายให้ดูงั้นบอกเอาให้ดูเป็นแถวเลยมันทำอ่ะโอ้โหข้างล่างมีไหมเนี่ยมีข้างล่างมีอีก
มีหลายชั้นเลย
ชั้นหนึ่งเออโอ้
เห็นแล้วเป็นไงตอนนั้นยังไม่เห็นตัวจริง
ไม่เห็นตัวจริงก็ภูมิใจอยู่เพราะว่า
ภูมิใจครับ
คงไม่โกหกหรอกหลาน
แล้วพอวันนี้มาเห็นเพิ่งมาขุดเห็น
โอ้โห เนาะ
เองกับมือนี่เป็นไงบ้าง
ยิ่ง ยิ่งภูมิใจยิ่งดีใจเลยเนี่ย
โอ้ดีใจหนักกว่าเดิมอีก
ลงทุนไปหน่อยเดียว
ไปหน่อยเดียว
ลงทุนหน่อยเดียวอ่ะ
สวัสดีครับพี่สายันครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนมันของพี่สายันตำบลแก่งผักกูด อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีครับ หลังจากที่ใช้แมกมากับลาวามาฉีดมันเนี่ยเอาแบบตรงไปตรงมาเลยคุณพี่เป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ดีกว่าเก่าเยอะ
ดีกว่าเก่าเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ที่ที่ไม่ใช้อ่ะมันไม่ดก
อ๋อไม่ใช้ไม่ดกครับผมหลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ มันดกครับหัวสองชั้นเลยเนี่ยครับมันดกครับ
หัวสองชั้นเลย
หัวใหญ่ด้วยครับใหญ่หัวยาว
หัวใหญ่ ใหญ่ยาวแล้วก็ดก
ครับดกดกด้วย ครับ
ครับผม มันของพี่เป็นพันธุ์อะไรครับ
มันแค่ขาวครับ
พันธุ์แขกขาว อายุมันตอนนี้ อายุกี่เดือนครับผม
แปดเดือนครับ
แปดเดือน
ครับ
ครบกำหนดขุดหรือยังครับ
ยังไม่ครบครับ
แปดเดือนปกติมันต้องขุดตอนอายุกี่เดือนฮะ
สิบเดือนขึ้นไปครับ
สิบเดือน
ครับ
ตอนนี้คืออายุมันแค่แปดเดือนแต่ที่ทุกท่านเห็นตอนนี้คือหัวมันใหญ่มากเทียบกับทุกปีแล้วปีก่อนเนี่ยเฉลี่ยต่อไร่นี้ได้กี่ตันครับ
ที่ที่ไม่ใช้
ที่ไม่ได้ใช้ครับ
ที่ไม่ใช้ประมาณสี่ตัน
สี่ตันเท่าที่เคยทำมาคือสูงสุดสี่ตัน
สุก ครับ
จากที่พี่ดูหัวแล้วก็ความดกความยาวความใหญ่ตอนนี้พี่ประเมินไว้สักไร่ละกี่ตันดีครับ
ตอนนี้นะตอนที่ใช้แล้วเนี่ยผมว่าประมาณหกตันครับ
ครับ ครับ หกตันขึ้นอย่างน้อยเลย
ครับครับอย่างน้อย
ถือว่าคุ้มค่ากับที่พี่ซื้อมาไหมครับ
คุ้มค่าครับ
ตอนตอนซื้อมานี่ซื้อชุดไหนมาพี่
คือชุดเล็กทดลองมาแค่พันสามเก้าสิบบาทเองครับ
ชุดเล็ก แค่ชุดพันสามเก้าสิบบาท
ครับฉีด ฉีดได้สี่ครั้งอ่ะแปดไร่สี่ครั้งอ่ะ
แปดไร่สี่ครั้ง
ครับผม
ชุดชุดเดียวนี่คือจบเลย
จบเลยครับ
แล้วใส่อะไรบ้างไหมฮะปุ๋ยรองพื้น
ไม่ใส่ใส่แค่ใส่แค่นี้เลยครับ
ใส่แค่แมกมากับลาวา
เราแมกม่ากับลาวาครับผม
ครับ
ไม่ได้ใส่รองพื้นเลย
แล้วพวกยาฆ่าแมลงนี่เป็นไงบ้างครับ
ยาแมลงใส่ด้วยครับเป็นบางครั้งที่มันมีเพลี้ยมีอะไรลงมาจะ
เจอเพลี้ยอะไรบ้างของพี่
เพลี้ยเพลี้ยไฟครับ
ก็เอา
ไฟกับเพลี้ยแป้ง
เพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งเอาแมกม่าลาวาผสมกับ
ฆ่าแมลง
ยาเพลี้ย
ครับฆ่าเพลี้ย
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็ไม่มีอ่ะเพลี้ยไม่มีเลยครับ
เพลี้ยไม่มีด้วย
ไม่มีครับไม่มี
ปกติมันนี่มันเจอปัญหาโรคอะไรบ้างฮะ
คือเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟ
เพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟ
ไรแดง
ไรแดงสารพัดเพลี้ยเหมือนกัน
ครับผม ครับสารพัดเพลี้ยเลย
คือถ้าเพลี้ยลงเนี่ยหัวมันจะโตไหมฮะ
ไม่โตครับ
ไม่โตเพราะว่า
ไม่โตเพราะมันกินใบดินน้ำเลี้ยงใบหมดเลยครับ
โอ้มันดูดน้ำเลี้ยงใบ
ดูน้ำเลี้ยงหมดครับครับประทับใจมากเลยครับ
โอเค
ที่เคยทำมา
ครับ คือดีกว่าทุกครั้งที่เคยทำมา
ครับ
ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณพี่สายันมากๆครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อก่อนผมทำอยู่ข้างบนระยองผมก็ใส่ไอ้
โอ้
เลี้ยงหัวนะ
ครับ
จะพูดเลี้ยงหัวก็เอามาใส่กับไอ้เนี่ย หยดน้ำหยดเออ มันก็ไม่ได้ผล
อ๋อ คือเคยทำแบบเอาสูตรน้ำเร่งหัว
นะครับเอาสูตรเพื่อเลี้ยงหัวมาใส่กับน้ำหยด
ยังไม่ได้ผลเท่าฉีด
ไม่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 ได้เท่านี้เลย
ยังไม่ได้เท่านี้เลย
ครับไม่ได้เท่านี้เลย
ครับ อืม
มันประหยัด
ทั้งประหยัดทั้งได้ผล
ทั้งแรงงานครับ
ที่สำคัญคือไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินนี่แหละมันประหยัด
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่เลย ฉีดเจ็ด หก
ปกติถ้าใส่ปุ๋ยทางดินต่อไร่ครับใส่เท่าไหร่ บางคนที่บางบางสวนนี่เขาให้บอกใส่รองพื้น กระสอบหนึ่งมันพันกว่าบาทใช่ไหมฮะ
แค่พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
ถ้าไร่ละพันก็แปดไร่นี้ก็ตีไปแปดพันนะเป็นหมื่น
ครับ แปดพันก็หมื่นเนี่ยได้หมื่นเลยพันกว่า
ใช่ เท่ากับพี่ประหยัดไปหนึ่งหมื่น
ครับประหยัดเยอะเยอะเลย
เยอะเลยแล้วผลผลิตคิดว่าก็ได้เยอะกว่าเดิมด้วย
เยอะกว่าแล้วตอนโตเนี่ยเราไม่ได้ฉีดด้วยไง
โอ้ตอนโตไม่ได้ฉีด
จะไม่ได้ ไม่ได้ให้โดนมันจะตั้งธรรมดาเขา
พี่ฉีดระยะไหนบ้างพี่
ฉีดระยะเริ่มต้นอ่ะเริ่มพอแตกรับมาได้ออกสองสามใบเนี่ยก็ฉีดมาเรื่อยฉีดมาเรื่อยจนถึงจนถึงท่วมแค่นี้
เริ่มต้น สองสามใบก็ฉีดรอบแรก ครับ
หยุด สี่ครั้ง
หยุด